ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ TDS Tower Defense Simulator กันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้ครับ ผมจะมารีวิวตัวนี้เลยนี่ ไหนๆก็เอา gem ซื้อมาแล้วนะครับ ต้องมารีวิวให้เพื่อนๆดูซะหน่อยนะครับ Accelerator นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ผมแต่งตัวเป็นคิวปิดเรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้ววันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าความร้อนแรงของเขาเนี่ยจะขนาดไหนกันเชียวนะครับ ไปดูกันในเกมได้เลย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ด่านแล้วเป็น Cyber City นะครับ ลองดูว่าจะโหดร้ายสักแค่ไหน <laughs> เอาแล้วเข้ามาในด่านแล้วนะครับผมกดไปเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมมากับท่านโอ๊กนะครับ ท่านโอ๊กผู้กินเบอร์เกอร์เดี๋ยวกันนะ <laughs> แล้ววันนี้ผมเอาตัวนี้มาด้วยนะครับ นี่ Militant นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะวางต้นเกมไม่ได้ต้องรอ1 wave นะครับ1 wave เต็มๆ ถึงจะวางได้นะเอาละรอไปเลยนะครับ wave แรกกำลังจะมา โอเคมาแล้วนะครับ wave แรกเดี๋ยวเราก็จะปล่อยไป1 wave เต็มๆนะครับ เนี่ยไอ้กระจุกเนี้ยมันจะเข้าประตูเราเรียบร้อย แน่นอน โอเค ไม่เป็นไร รอต่อไป ด่านนี้ก็เป็นด่านที่เล่นง่ายอีกด่านหนึ่งนะ จริงๆแล้วเพื่อนๆเอาไอ้นี่มาก็ได้นะครับ Soldier นะ มันจะได้ไม่ต้องข้าม wave นี้นะ แต่ผมจะข้าม wave นี้ไปเลยแล้วกันนะครับเห็นปะข้ามถ้าเล่น2คนเนี่ยมันจะตังเหลือเท่านี้นะครับ แต่ถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยมันจะ800นะวางได้พอดีเนี่ยเดี๋ยวต้องข้ามอีก wave หนึ่งครับ แต่ว่าผมจะวางตรงเนี้ย มันก็จะพอดีนะได้กัน wave นี้พอดีนะครับ แต่ต้องกดข้าม wave นี้นะ มาเร็ว จะได้กดข้ามเร็วๆอ่ะกดข้าม wave ไปครับ แล้วก็วางตรงนี้เลย นี่แค่นี้ครับ ก็สามารถกันได้ละ แต่ตัวนี้เนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าฐานไปนะครับ นี่ เข้าประตูไป ตุยหลังเราไปหนึ่งที โอเคนะครับ Militant เราก็จะวางตรงนี้ครับ ครอบคลุมนะ สามารถกันได้แบบหลาย wave อยู่นะครับ สบายเลย แล้วก็ให้โอ๊กเนี่ยฟาร์มไปครับทำฟาร์มไปก่อน โอเค แล้วก็กดข้ามไปเลยครับว่า Militant เราสามารถยืนได้หลาย wave อยู่นะครับ ตรงนี้นะ นี่น่าจะยืนจนแบบมีตัวเลือดแบบ 1,600 ออกมาได้เลย โหดจริง อัพมาใหม่นี่ วันนี้เราจะมาไม่ได้มีมารีวิว Militant นะครับเราจะมารีวิว Excel นะครับ พูดซะ Militant นี่อย่างเทพเลยนะ กดข้ามไปเลยจ้า เพื่อจะได้อัพฟาร์มต่อเนื่อง โอเคนะครับตัวนี้ก็ผ่านฉลุยฉลุย เนี่ยโอ้โหมันอัพมา เลเวล1ก็เอ้ยเลเวล2ก็สามารถที่จะเห็นในนี่ได้แล้วนะ ไม่เลเวล1เลยนี่หว่าเพราะตอนนี้มันเลเวล0ใช่ไหม อัพมาเลเวล2ก็สามารถมองเห็น hidden ได้แล้วอ่ะโอ้อย่างเท่ฮะ มาครับ wave นี้ก็ยัง เนี่ยตัวเลือดน้อยๆนะ Militant เราน่าจะกันได้แบบสบายๆครับ ปักปุกปักปุกปัก เรียบร้อย ชิวๆ เวลาเราจะกดข้ามเราดูเพื่อนเราด้วยนะครับบางทีเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆฟาร์มเขานะเขาอัพฟาร์มไม่ทันนะ <laughs> โอเคครับวางฟาร์มไปครับ เรียบร้อย เต็มตัว มา wave ที่7แล้วครับก็จะเป็นไอตัวเดินช้านะซอมบี้พวกนี้นะ ซอมบี้ slow กว่าจะเดินมาถึง โอเคอัพฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับ wave นี้ก็ยังกันได้อยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นบอส Molten นะครับ บอสตัวกลางที่มันไม่ได้โหดมากนะเลือดมันก็จะไม่เยอะ เหลือแค่8เท่านั้นเองฮะ เดี๋ยวพอมันเดินมาใกล้ถึงแล้วผมจะกดอัพแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอัปเกรดกันนิดหนึ่ง เฮ้ยมันมีน่องไก่กินด้วย กำลังหิวเลย นี่นะครับโอ้โหกว่าจะเดินหมดรอบนี่ก็โดนยิงหมด wave หมด นี่ครับโอ้โห Militant นะครับ damage 1นะ แต่ก็สามารถยิงได้รัวๆนะครับนี่ ทั้ง wave หายไปทั้ง wave โอเค มาแล้วนะครับสำหรับ wave ใหม่นี่ก็ยังไม่มีตัวอะไรที่ถึกๆนะ แค่แบ่งกันมานะก็สบายๆครับ เห็นไหมกันได้8 wave แล้วนะครับ Militant ตัวเดียว สบายชิวๆ นะครับเพื่อนๆก็ อัพฟาร์มกันไปก่อนนะวางฟาร์มกันไปก่อนเลยนะครับช่วงนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวมาเช็คดู เลือดกันหน่อยครับ เลือด8นะครับตัวเดิมนะ ตัวนี้ก็ easy ดูดิครับ จอห์นสโนไม่ใช่ ทีแรกนึกว่าเป็นกุ๊กนะ เป็นจอห์นว่ะ จอห์นชาวไร่ว่ะ โอเคโอ้โหดูดิ กันได้8 wave แล้ว wave ที่9จะกันได้หรือไม่ ก็น่าจะกันได้เหมือนเดิมนะครับดูดิ มาแต่พวกนี้นะ พวกเลือดน้อยนะครับ โอ้โห wave นี้ก็น่าจะกันได้แบบชิวๆ easy นะ คอยดูไปก่อนนะครับ ถ้ากันไม่ได้เราก็จะเพิ่มอีกตัวนะแต่ถ้ากันได้ก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับ แต่ดูเหมือนจะกันได้แบบ easy นะครับดูดิ เยอะแค่ไหนกันเชียว โอ้กันแบบง่ายๆฮะ มีไว้อุ่นใจเสมอ พกติดตัวไว้อุ่นใจเสมอครับ วางไว้ก่อนเลย ฟาร์มนี่วางไว้ก่อนเลยครับ ไงก็กันได้อยู่แล้วเว็บนี้ ชิวๆนะครับ จะสังเกตอัปเดตใหม่นะครับที่ผมพูด คราวที่แล้วนะลืมพูดเรื่องนี้นะ คือซอมบี้มันจะเริ่มเดินสเปะสปะแล้วนะ มันไม่ได้เดินเป็น แถวเดียวกันแบบตรงๆเป๊ะๆนะเฮ้ยนี่ครับ Excel นะครับมาแล้วครับผม พลังงานการฉีดของเขา โอ้ย ฉีดอย่างโหด โอเคครับ น่าจะได้แล้วนะผมจะได้ อัพตัวนี้นะครับ ขึ้นมา นี่น่าจะกันได้อยู่นะ ผมจะเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ Excel นะ ไม่ใช่ Excel ไอ้นี่นะครับ จอนนะครับ เพื่อมากันไอ้ตัวเลือดร้อยนี่นะ โอเค เห็นไหม มี2ตัวก็อุ่นใจแล้วครับยังไงก็รอดนะ ตรงนี้ เพิ่มฟาร์มอันสุดท้ายไป เรียบร้อย อัปเกรด โอเคฮะ มาแล้วครับ ฝูงซอมบี้ ใน wave ที่ 11 เห็นไหมโอ้โห จอนผมกันได้แบบยาวๆเลยนะ สบายๆเลยนะครับ นี่อัพฟาร์มไปแล้วกันนะ อัพไปเลยครับ ตรงนี้เรากันได้อยู่แล้ว เพราะงั้นเนี่ย wave ต่อไปกันเลย โอเค ตังมี 1,500 แต่ผมจะยังไม่อัปเกรด Militant นะครับ รอก่อนนะ เพราะว่าอัปเกรดมาแค่เลเวลแรกก็มองเห็น Hidden แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดเพิ่มนะ เอาไปทำฟาร์มดีกว่า นี่นะครับ ทำฟาร์มไปเลย โอเค ฟาร์มไปก่อนครับ ช่วงแรก นี่มาแล้วครับ Hidden นะครับ มี Excel Level 2 นี่ ยิง Hidden ได้อยู่แล้วครับ สบาย ชิวซิวซิวซิว 3,000 อัปเกรดไปเลย ฟาร์ม เรียบร้อย ตอนนี้มีตัง 3,000 แล้วนะครับ อีกนิดเดียว เอ้ย การวางดีเจนเกิดขึ้นครับตรงนี้ สุดจริง โอเค งั้นผมก็ไม่ต้องวางดีเจแล้ว มีคนบัฟให้แล้วนะครับ อัพไปเลยถ้างั้น อัพไปเลยครับ ตัวเลือดร้อยนี่เราสู้ไหวอยู่แล้ว ชิวๆนะ โอเคอะนี่ผมจะวาง ของผมบ้างแล้วนะครับ นี่ แล้วก็สูตรเดิมนะครับ วางบันไดขั้นล่างก่อนนะ แล้วค่อยไปวางบันไดขั้นบนนะครับ มันจะยืนซ้อนกันได้นะ โอเค อัพมาครับ easy นะ เลเวลแรกนี่ อัพมานะครับ มันจะเป็นแบบ ทำให้ยิงไกลขึ้นนะ เวลที่2เนี่ย จะทำให้ยิงได้นานขึ้นครับ damage ตอนนี้10นะ แล้วก็ ยิงได้นานขึ้นด้วยนะครับ ก็มองเห็น hidden ด้วยนะ ดูโหดอยู่ครับ ผมจะอัพ มาก่อน แล้วก็ นี่ครับ ตัวสำคัญอีกตัว commander นั่นเองนะครับ วางไปเลย โอเค อัพมาเป็นเวล2ตั้ง 5,600 แล้วครับ ทั้งนั้นเนี่ย อัพ Excel ไปนะครับ เวล3โอเคครับ ยิงไกลขึ้นนะ ก็ยิงเร็วขึ้นนะครับ damage แรงขึ้นด้วยนะครับ เป็นเวล3นะ อัพอีกเวลหนึ่งก็จะยิงเร็วขึ้นแล้วก็ไกลขึ้นอีกนิดนึง แต่ว่าผมจะอัพฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะ ยิงเร็วขึ้นไกลขึ้นในราคา 8,500 งั้นเหรอ ผมว่าเอาแค่เวล3เนี่ยหลายๆตัวก่อนดีกว่านะครับ ไม่เน้นระยะ ไม่เน้นเร็วเน้นเยอะ โอเคฮะ อัพฟาร์มไปก่อนตอนนี้เพราะยังไงก็ผ่านเว็บนี้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยถ้าสมมติว่า นี้เราวางได้อยู่ปะวางได้อยู่นะ นี่ครับ ชาร์จยิงไหมฮะตัวไฟก็ไม่รอดเหมือนกันครับ โอ้โอ easy ตัง 7,000 แล้วฮะตอนนี้ อัพเป็นเวล3มาก่อนนะครับให้2ตัวนี้นะ อยู่ในอัพฟาร์มครับ ไปยีดถ้ามีเยอะก็กดไปครับ กดใช้ buff ไป ถือว่าโหดอยู่นะ สำหรับตัวผมนะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะ skin ก็จะมี2แบบนะครับอ่ะแบบนี้ เอาไปไหนละ Excel เขาไปไหนละครับ เอาใส่ skin เดียวกันเหรอ โอเคครับใส่ skin เดียวกันเรียบร้อย โอเคนะครับ อ่ะ เอาฟาร์มมาตอนนี้ตัวเลือด 1,600 มาแล้วนะครับ slow boss ดูว่า4ตัวเราจะไหวหรือเปล่านะครับ กดไปเลย buff โอ้โหตายอย่างรวดเร็วครับ easy นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆลองไปหา gem มาซื้อใช้กันดูนะครับตัวนี้โหด โหดจริง โอเคครับตอนนี้ DJ เขาเวลตันแล้วนะครับ ทำให้เราสามารถซื้อได้ราคาถูกนะครับแล้วก็ยิงไกลขึ้นนั่นเองนะ โอเค buff ไปเลยโอเค ตัวหลุดมานี่ก็เดี๋ยวโดนข้างหลังสอยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยโดนสอยแน่นอน 9,000 แล้วครับผมจะ สร้างมาอีกนะ Excel สร้างมาตรงนี้แล้วกันนะครับ อัพเป็นเวล3ครับ นี่เหมือนกันอัพเป็นเวล3โอเค ไปยิด ผมแป๊บเดียว แป๊บเดียวแตกนี่เวฟ25แล้วนะครับเนี่ย โอ้มันอ๋อนึกว่ามันไม่ยิงตัวนั้น มันจะเน้นยิงตัวเลือดเยอะๆก่อนแน่เลยผมว่านะ บัฟไปดิครับจะได้ยิงเร็วขึ้น ปี๊ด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  โอเค เอาละตังหมื่นแล้วนะครับ ยิงทันไหมเอายิงทันอยู่ครับ โอเค งั้น buff ไปเลยครับ อัพไปเลยครับฟาร์มผมใกล้ตันแล้ว buff ไปเลยครับโอ้โห สบาย wave 27แล้ว ตังเป็นหมื่นเดี๋ยวกันนะ เพิ่มเลย ขอเพิ่ม the gang นะครับ นี่เลยเพิ่มตรงนี้ เพิ่ม the gang มา แตก แตก โอเค easy มา wave 29เลยครับด้วยความรวดเร็ว กด buff ไปเลยฮะ จริงๆมันน่าจะมีปุ่มให้กดแบบ ปุ่ม hotkey อะไรอย่างนี้นะ จะได้กดสบายๆชิวๆหน่อย รออัปเกรด ตอนนี้ฟาร์มเต็มแล้ว รออัพเวลอย่างเดียว โอเคครับตันไป1ตัวแล้วนะครับ ลืมดูเลยว่ามันอัพอะไรบ้าง ไม่เป็นไร ค่อยดูนะครับมีให้อัพอีกหลายตัว โอ้เวลตันนี่มันฉีดโคตรแรงนะครับฉีดเข้าไปถึงในป้อมเลยนะครับ ปี๊ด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  โอเค นะครับอัพเลเวลต่อไปนะก็จะเป็นยิงไกลขึ้นยิงเร็วขึ้นนะครับอัพมาเลยนะฮะ เอาเวลสุดท้ายเนี่ยบวก damage ยิงไกลแล้วก็บวกยิงเร็วนะครับในราคาที่ 20,000 นะ รออัพเลยครับ ปี๊ดกด buff ก่อน มันเยอะมันเยอะนะครับ slow บอสเยอะต้อง buff นิดนึง ปี๊ดปี๊ดโอ้โหฉีด ฉีดยิ่งกว่าแอสตราเซเนกาอีกครับ อัพมาเลยครับผมนี่เวลตัน สุดยอดดูดิยิงคนเดียวก็ครึ่งหลอดแล้วครับ slow บอสโดนไปนี่ร้องเจี๊ยก โอ้โหโหดนะครับ นี่แทบจะไม่ต้องมีตัวอะไร มาเสริมเลย มีแค่ Excel นะครับ กับ buff 2ตัว จบด่านแบบ easy ครับ33แล้วเนี่ย wave up มาเลย buff มาเลยนะครับ โอ้โหดูดิ ไม่ได้ออกจากประตู buff มาหน่อยครับ แต่ผมว่าผมต้องอัพไปนี่ก่อนวะ ไอ้ commander อัพ commander ให้เต็มก่อนนะครับได้เพื่อความยิงเร็ว โอเค เรียบร้อยฮะเหลืออีก2ตัวนี้นะ เหลืออัพไอ้2ตัวนี้ครับ20,000แล้วอัพเลย โอ้ดูดิ slow boss ก็ยังไม่ได้ออกจากประตูเลยครับ โหจริง อย่างชื่นชอบนะครับ โคตรเท่ครับ หน้าเป็นรูปหัวใจด้วย พอยิงเสร็จมีแบบโบกไม้โบกมือด้วยนะ <laughs> มันตีนดีนะครับ โบกไม้โบกมือ อัพมาเลย เว็บ35แล้วนะครับ ไอ้2ตัวนี้ผมขายทิ้งเลยได้ไหมเนี่ย ไม่มีประโยชน์แล้วนะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อหลุดเผื่อหลุด โอ้แต่ไม่น่าจะหลุดนะ ดูแบบนี้นะ ไอ้นี่ผมอัพเต็มหมดแล้วอะ ต้องสร้างเพิ่มนะครับ อ่ะ สร้างเพิ่มมาหน่อยตรงนี้แล้วกันตรงนี้เลยแล้วกัน ไงบอสก็ไม่หลุดหรอกผมว่านะ ไม่เกินโค้งเนี้ยไม่เกินถึงตรงเนี้ย บอสตาย อัพเลยครับ ปี๊ดปี๊ดโอ้ ยังโหด โอเค ถ้าคนหนึ่งอะครับมันวาง Excel เนี่ยได้ประมาณ8ตัวนะครับถ้าเกิดว่าเราเล่นกัน2คนเนี่ย มันวางได้16ตัวนี่มันยังโหดเลยนะ โหดจริงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็วางๆไปเลยครับ แค่8ตัวบอสมันก็เดินไม่ได้แล้วนะครับ16ตัวนี่ร้องจริง ผมเป็นบอสเนี่ยผมแบบ บอกเลยอย่าฉีดกู โอเคผมวางมัน7ตัวแล้วนะครับขายอีกตัวหนึ่งนะ ลงไปในตัวที่8ป้าบลงไป โอเค โอ้ my god เว็บที่38แล้วครับ ความโหด นี่บัฟมาด้วยบัฟโชว์ถึง1ที ไปดูเลือดโอ้โห ดูไม่ทันนะเลือดอะ หมดก่อน ไปโอ้โห หายแบบอย่างไวขอให้ได้ยิง เว็บ39แล้วนะเว็บต่อไปนี่ บอสแล้วนะครับ โอ้โหดูดิไม่ได้ออกจากประตู เรียบร้อยเต็มหมดครับ เว็บ40มาแล้วก็ขายฟาร์มทิ้งได้แล้ว ไม่มีประโยชน์แล้ว อ่ะ ผมจะลองไม่วางตัวอื่นเลยนะเอาแค่นี้อย่างเดียวก่อนนะครับ แค่ Accel อย่างเดียวจะชนะหรือไม่นะครับ ผมว่าบอสเดินไม่ถึงตรงนี้แน่นอน เอา buff ไปด้วยเอา buff อีกที โอ้เดินไม่ถึงตรงนี้ เพื่อโอ้ยังโกงครับเดินได้แค่นี้นะบอส โอ้ my god ยังโหด โหดจริง ผ่านแล้วนะครับโอเคครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ Accel นะครับก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับราคาวางที่ 3,500 นะครับแล้วก็อัปเกรดก็ค่อนข้างแพงนะแต่ว่าผมว่าคุ้มนะครับต่อการ วางนะครับในการเล่นโหมดต่างๆนะผมว่าต้องลองดูอีกทีนะครับไปลองปรับใช้กันดูนะครับแล้วก็หาเพื่อนมาเล่นด้วยกันนะผมว่าถ้าวางหลายๆตัวเนี่ยมันโหดมากๆนะครับสำหรับการยิงบอสนะ โอเคนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับผม2คนกับเกม TDS Tower Simulator กันอีกแล้วนะครับ Towerdefense Simulator สิโอเคนะครับเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบายบายจ้าทุกคนบ๊ายบาย